อร่อยไหมพ่อ อ่ะมีแคบหมูนะพ่อ แคบหมูกินกับขนมจีนข้างหลังนะพ่อ
อืม
ใช่ น่ากินมากๆเลยยั่วๆค่ะ มาเด้อจ้า อืมน่ากินจัง ขอสักคำดีพ่อ แม่นั่งฝั่งพ่อนี่ก็ได้เนาะ มาเด้อจ้าทุกคน ขนมจีนน้ำจ้า อันนี้เป็นน้ำยา อ่า น้ำพริกนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเป็นน้ำยากะทิ มีสองรสค่ะ อันนึงถ้าเป็นน้ำยากะทิจะมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีถั่วพู แตงกวา ล้างผักกินแบบบ้านๆเฮาเด้อจ้า แซ่บๆยั่วๆ ลูกสาวเราอีกคนนึง เขาไม่ได้กลับ เขากลับมืดค่ะ กินเลี้ยงกับเพื่อน ถั่วพู
กินกิน
หอยแครงค่ะ มาจ้าทุกคน
เต็มที่เลย
อืม
เงียบแต่กินแซ่บหรอ
อร่อยไหมลูก กินนะคะ เวลาเขากินอร่อยเราก็ไม่ค่อยอยากกวนเขาถั่วพูก็กินโชว์หน่อยเดี๋ยวสักครั้งอืมแซ่บไหม
แซ่บ
หาขาตั้งกล้องบ่เห็นพี่น้อง เราก็เลยนี่แหละ ใช้ขาตั้งกล้อง ไอ้นี่มา อ่า ขาขาตั้งกล้องต่ำแตงกวาเรากินอย่างเงี้ยอร่อยนะคะ
หอยมันยังแบบมีดินติดอยู่แสดงว่ามันสดๆเนาะ
แม่ล้างหลายน้ำมาก
ไม่ก็คือแบบ เพิ่งขุดขึ้นมาจาก
แต่ว่าเนื้อหอยแครงหวานมากเลยทุกคน
ทำไม
ป้อนนี้
โอ้โห มันจะติดคอเนี่ย
ยัดปากเลยพ่อ
อร่อย
ก็อยากกินเมี่ยงหอยแครงนะซอ
เดี๋ยวไว้ให้เขาทั้งหน่อยก็ได้ก็ดีนะพ่อ
ซื้อมาใหม่ กระถาง
แม่ก็ว่ามันไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ
อันนี้เนี่ยเผ็ด
อันไหนลูก
อันเนี้ย พ่อไม่ได้ผสมอันนี้ใช่ไหม
ไม่หรอก
พ่อต้องผสมดิ
อ่ะ ถ้าไม่ผสมมันจะเผ็ด
เนี่ยเอาผสม
หนูก็ไม่ผสมเหมือนกันเผ็ด
อร่อย ผสมแล้วอร่อยมาก
มันต้องผสมเหรอ
ใช่
แล้วแต่คนชอบ
มันเป็นเหมือนน้ำเงี้ยวนะพ่อ
ระวัง
นะเห็นปะ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำพริก แม่ก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามันจะหวานหวาน
มันไม่ได้เป็นเหมือนแต่มันคือน้ำเงี้ยว
ใช่ไหม
อืม
<laughs> มันจะหวานหวาน อันนี้น้ำยากะทิ
น้ำเงี้ยวนี่ภาคใต้ภาคเหนือ
ภาคเหนือสิลูก
ปอกจาน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวกินกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ด้านนู้นก็กำลังอร่อยเลยค่ะ อ่าบ๊ายบายกล้องหน่อยพ่อ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอเคค่ะ